สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราจะพามาดูวิธีลุ้นรวยกันง่ายๆ เพียงแค่ สาม ขั้นตอนนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปดูกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็กดเข้ามาที่เพิ่มเพื่อนนะคะ แล้วก็กดเข้าช่องค้นหานะคะ แล้วก็เพิ่มเพื่อนด้วย ไลน์ ไอ ดี นะคะ แล้วเราก็พิมพ์เข้ามาเลยค่ะว่า แอท วี ไอ พี เก้าห้าแปด ตามนี้เลยนะคะ แล้วเราก็กดค้นหานะคะ มันจะขึ้นเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือ HENG เจ็ดแปดเก้า นะคะ เราก็กดเพิ่มเพื่อนแล้วก็กดแชทเลยนะคะ ค่ะ ส่วนขั้นตอนที่สองนะคะ ทาง HENG เจ็ดแปดเก้า เขาจะส่งขั้นตอนการสมัครสมาชิกมาให้เรานะคะ แล้วเราก็สามารถสมัครสมาชิกผ่านแอดมินได้เลยค่ะ ส่วนขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราสามารถฝากถอนนะคะ ผ่านแอดมินได้เลยนะคะ ส่วนข้อมูลอื่นๆนะคะ เราสามารถกดเข้ามาตรงเมนูคำว่าเมนูด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะคะ ก็จะมีข้อมูลต่างๆให้เรากดเข้าไปดูนะคะ เพียงแค่ สาม ขั้นตอนเท่านี้นะคะ เราก็สามารถลุ้นรวยกันได้ทุกวันแล้วค่ะ